WhiteBearZ。
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับพบกับผม WhiteBearZ วันนี้ผมก็จะมาทำคลิปแล้วก็เป็นคอนเทนต์ใหม่ที่ตั้งขึ้นมานะครับ ชื่อช่วงว่าของมันต้องมี วันนี้พบกับ Cursed Heart Scroll นะครับ ซึ่งข้างในนี้ น่าจะเด่นสุดก็คือตัว Cursed Heart เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเจ้าหัวใจดำนี้ มันดีและคุ้มค่ามากแค่ไหน ตัวของ Cursed Heart Scroll นะครับ ข้างในก็จะมีไอเทมตามนี้เราจะดูแค่ช่วงสองบรรทัดนี้เนอะที่เหลือเกลือไม่ดู ก็จะมี seal card อัลบั้มนะครับ รวม seal card ได้ seal Lady ตานีอ่ะมี costume สวยงามอันหนึ่งฮะเป็นน้องตานี แล้วก็ประดับ Cursed Heart ประดับ Desperado Ring เสื้ออ่านี่ไม่เสื้อน่าจะ muff นะ ไฟ Dragon Coat เนี่ย เดี๋ยวไปดูอีกทีว่าเป็น muff หรือเสื้ออ่า Heart Wing Hairband อันนี้ช่วยลด delay อ่าอันนี้คอร์สน่าจะรู้จักกันแล้ว medium นะ Shadow แล้วก็ตัว Infinity ที่จะทำให้ตีไม่ถูกหักโทษของขนาด อ่ะ seal card นะครับ ขยายหน่อยเนอะ จะได้มองเห็น อ่าตัว seal card จะมีทั้ง seal เบอร์ซิบับ อ่า seal นักดาบ seal Dark Lord seal แดคิวล่า seal ฟอเรนและก็ seal อีกต่างๆมากมาย อ่ะตัวน้องเป็นแบบนี้นะ อันนี้เป็น costume ส่วนไหนฮะ middle นะใส่ middle น้องมาเดินด้วยนะ อ่ะสำหรับคนที่อยากได้ อยากได้เพื่อนมาเดินข้างกายนะ ผีตานี น้องเกาะหัวเวลาโดนเออเวลาเราตีด้วยนะ action การ์ด seal Lady ตานี อันนี้ก็จะหักเลือดเยอะกว่าการ์ดแท้นะครับ ได้ max เอส พี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตามนี้ มีปั๊มกล้วยด้วยใครสนใจไหม ซื้อซื้อ seal ตานีไปเพื่อปั๊มกล้วย เอาล่ะ อันนี้คือพระเอกของเราที่จะ test กันวันนี้ก็คือตัว Cursed Heart นะครับ เป็น accessory ของ Assassin Cross ต้องเป็น Assassin Cross นะ Assassin ธรรมดาใส่ไม่ได้ อันนี้จะช่วยในเรื่องของการเพิ่ม Crit Damage และก็ตีขนาดครับ นี่จะเป็นตัวคูณขนาดขึ้นมาใส่ได้สองข้าง ก็ถ้า Left Hand Mastery Level ห้า ก็จะตีขนาดกลางได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลย แล้วก็ Right Hand Mastery เต็ม ห้า ได้ Crit Damage ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะต่อข้างนะ อันนี้ Desperado Ring อ่ะมี Damage ให้ดูข้างล่างแล้ว เอาไว้เล่นอ่า skill Tiger Trigger ไม่ใช่ Tiger Tiger Happy Shot Trigger Happy Shot เลยแล้วก็ Desperado อ่า Damage ที่ได้สุทธิจะประมาณนี้ ปังปังปังนี่ กดให้ดู อ่ะสรุปอันนี้จะเป็น muff นะครับ ชื่อเป็นโค้ดแต่จริงๆแล้วเป็น muff อ่ะ เป็น muff ช่วยเพิ่มเวทธาตุไฟนะฮะ แต่ไปลดน้ำแทน อันนี้ ลด delay นี่ Infinity นะครับ ถ้าใส่คู่กันและตีบวกมากกว่า สิบแปด ขึ้นไป ยกเลิกโทษขนาด ถ้าใครตีไหวไปเลยครับ อันนี้ medium อ่า หมด ข้างในนี้ก็จะมีของประมาณนี้ ทีนี้เรามาดูตัว Cursed Heart กัน แล้วก็วิเคราะห์กันว่าข้างในมันจะเป็นอย่างไรเมื่อใส่นะฮะ ผมก็จะเปิดเว็บไซต์ WhiteBearZ ของผมที่คำนวณ Calculator คิดออของคร่าวๆขึ้นมาที่ base level เก้าสิบสี่ กดยานะครับ ก็จะประมาณนี้ แต่ยังไม่ได้กดยาแอดนะ อันนี้ก็จะมี Gata Mastery แล้วก็ Advanced Gata Mastery ใส่ไว้ให้แล้ว อันนี้ test กับไข่นะครับ อันนี้เป็นเซตที่ผมจัดคร่าวๆก่อนที่จะ ก่อนที่จะไปใช้หัวใจนะฮะ crit damage อยู่ที่ประมาณสองพัน อันนี้นับเฉพาะข้างซ้ายนะครับ เพราะข้างขวาจะคิดจากเอ่อ critical ตรงนี้นะครับข้างซ้ายมันจะคิดอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์บวกขึ้นมา ก็เราจะคิดแค่ damage ข้างขวาที่แรงที่สุด กดใบน้ำตีไข่ธาตุไฟ ของที่ใช้นะครับก็จะใส่เป็นพวก Red Hood อันนี้ช่วยเพิ่มในตัวของ Critical Rate นะ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เอ่อตอนนี้ใส่แพนตี้กุ้งแดงไปก่อน กาต้าเป็นกาต้า rate นะฮะหนึ่ง paper หนึ่ง Sidewinder ก็จะคีประมาณนี้ สองพันนะฮะอันนี้คีแรงสุดเท่าที่ทำได้ Shadow ขอใช้เป็น Shadow ทองนะฮะบวกห้า Arcade Attack Speed ใส่แหวนโจรสองข้างเพื่อรีด crit rate ตอนนี้ค่า crit rate ยังโอเคอยู่ แล้วก็ตัว Critical ได้ประมาณ สองพัน กว่า หลังจากใส่หัวใจจะเป็นอย่างไรใช่ไหมอ่าใส่ Cursed Heart ข้างหนึ่งจาก สองพัน เป็น สองพันเจ็ดร้อย จาก สองพัน ขึ้นมา สองพันเจ็ดร้อย เลยนะ ตัว Cursed Heart นี่ก็จะช่วยในเรื่องของการตี crit damage กับ size นะฮะไข่เป็นขนาดกลางนะครับ ก็จะได้ไซส์ยี่สิบ กับ crit damage ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ Critical ได้ สองพันเจ็ดร้อย ขึ้นมาอีก เจ็ดร้อย นะครับ damage ขึ้นมาอีก เจ็ดร้อย เพราะฉะนั้นถ้าเราใส่สองข้างเนี่ย มันก็จะเป็น อ่า อีก เจ็ดร้อย ก็จะเป็น สามพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด เกือบ สามพันห้าร้อย เลยนะ อันนี้คือเราใส่ Cursed Heart สองข้าง damage จุกๆกันไปเลย และฟันนะเธอ speed ร้อยเก้าสิบนะปับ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 รัวๆ ทีนี้เรามาดูสิ่งที่เกิดขึ้น เมื่อเราใส่ Cursed Heart ไปสองข้าง เราก็ต้องมานั่งซ่อมค่า Critical ครับ เพราะว่า Critical มันต่ำเหลือ สามสิบห้า เลย ทีนี้การจะซ่อมก็เอ่อน่าจะเหลืออีกไม่กี่ไม่กี่อย่างแล้วที่จะมาสลับได้ อันนี้ผมคิดว่าน่าจะง่ายสุดก็คือการใช้ปีกขาวดำนะครับ อันนี้ออฟ sharp สามสอง sharp สามได้ cri สิบสอง และ sharp สองได้ cri เก้านะครับ หรือใครจะไป sharp เยอะๆก็แล้วแต่ อันนี้ผมใช้แค่ สามสอง นะ ได้อีก ยี่สิบเอ็ด เราเปลี่ยนจากเอ่อเสื้อกล้ามเมื่อกี้มาเป็น sharp สามสอง อ่ะ ค่า critical ได้แล้ว ห้าสิบหก อันนี้ก็ดูเยอะนะ อ่าถ้าเราถอด Red Hood ออกได้ไหมใส่เป็น Snake Head Hat เหลือ สี่สิบหก เหลือ สี่สิบหก แล้วก็เอ่อ ถ้าเหลือ สี่สิบหก อย่างนี้เราตรงนี้เราสามารถรีด damage เพิ่มได้อีกโดยการเอ่อใส่เป็นสอง Sidewinder นะสอง Paper ดิ ใส่สอง Sidewinder ทำไม อ่ะ นี่ damage ขึ้นมาเป็นอีก สามพันเก้าร้อย เกือบ สี่พัน ผมว่า สี่พันนะทำได้ แล้วก็เอ่อตัวตัว sharp เนี่ย เราอาจจะเป็น sharp สามสิบสาม ไปเลยก็ได้ ถ้างบมีเป็น ยี่สิบสี่ ใส่ sharp สามสิบสาม ไปเลย อ่ะ critical สี่สิบเก้า น่าจะไม่แย่แล้ว ประมาณนี้ก็น่าจะสวย เพราะว่าตัวเอ่อกาต้ามันใช้แล้ว critical มันคูณสองอยู่แล้ว ก็ค่าเข้าใกล้นะ หรือถ้าเอ่อไม่อยากจะเปลืองขนาดนี้ก็ไปออฟปีกให้มันพอได้ เดี๋ยวมาดูว่าจะออฟปีกได้ประมาณไหนนะ อ่ะสองสองแหละ ถ้ามันสองสองก็จะเป็น อ่าสิบแปดนะ ได้ค่า critical สิบแปด ใช่ไหม แล้วเราก็ไปใช้อันนี้เป็น Red Hood เหมือนเดิม อันนี้ก็กลายเป็นหนึ่ง paper หนึ่ง งูดำแค่นี้ก็พอครับ ขอแค่มี sharp สามสอง แล้วก็ ตัวอันนี้ใช้เป็น Red Hood แทน จะได้เอาค่า critical นะ ได้ประมาณ สามพันห้าร้อย damage ประมาณนี้ ทีนี้เรามาดูตอนกดยา อ่า ตอนกดยาจาก สามพันห้าร้อย กดยา อี ดี พี level ห้า นะฮะ damage จะกลายเป็น หมื่นสองพัน ประมาณ หมื่นสามพัน แหละ เจ็ดร้อย หมื่น หมื่นสองพันเจ็ดร้อย นะฮะ อันนี้คือ damage ตอนเรากด อี ดี พี ก็ถือว่ารุนแรงมากๆ แล้วก็รัวจัด ถ้าเราทำให้ speed สูงนะ ของที่ผมใช้ก็ประมาณนี้ ที่คำนวณให้ดูย่อหน่อย เพื่อจะได้เห็นภาพรวม อ่า อันนี้คือตีไข่ไฟนะ อันนี้ตีไข่ไฟ ไข่ไฟ def มันไม่มี ถ้าเราไปตีกับมอนอาจจะต่ำกว่านี้หน่อย เพราะว่า มอนมี def นะครับ ก็ ประมาณนี้ ช่วยเพิ่ม damage ขึ้นเยอะมากสำหรับตัว Cursed Heart นะครับสองข้าง สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับใครที่มีเทคนิคในการทำ Critical หรือว่ามีเทคนิคในการรีด damage ของ Assassin Cross สาย Critical นะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ได้ว่าเพื่อนสลับของยังไง หรือว่าใช้อะไรมา combo กันบ้าง เพื่อที่จะทำให้ damage มันดี Attack Speed ไม่ตก Critical Rate ยังคงอยู่ได้เกิน ห้าสิบ ก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ สวัสดีครับ